สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel นะคะคำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะอาจจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ เมื่อวานเป็นยังไงล่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ได้บอ ดูสิ121ก่อนนะ ให้123มา121เป็นตะหน่าย120มาอยู่มาอยู่มาอยู่นะคะ มากี่เด้งล่ะ มาอะไร มา12แล้วก็มา7นะคะ นี่ไง75เห็นไหม ได้ไหม นี่ พิเศษนะคะ พิเศษอะ ตัววิ่งรูดอะไรไม่มานะคะ แต่เขามา99ไม่รู้ใครได้หรือเปล่านะ ปกติ มาอยู่แล้ว นี่ เด่นเป็นสง่าขนาดนี้ นี่ เด่นเป็นสง่าขนาดนี้ทุกคน นี่7ได้อีก ได้7อีก ได้7อีก7อะไร นี่นะฮะ ได้อะไรเอ่ย ได้19แล้วก็70นะคะ จะบอกว่าถ้าใครอยากได้แนวทางไวนะทุกคนหนูให้เข้ากลุ่มนะ ได้7ค่ะ ได้แค่7นะคะอ่ะ แค่นี้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะทุกคนอ่ะ ถ้าใครอยากได้แนวทางเร็วนะคะ แนะนำให้เข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มมีคนอยู่นิดเดียว มีคนอยู่นิดเดียว แต่ว่าหุ้นคือแบบเยอะมากนะทุกคน หนูบอกเลยนะคะ ลงในนี้คือไม่ได้ลงหมดนะ นี่จีนห่างนอยอาหรือว่าเกาหลีไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ลงในนี้นะคะ เราไม่ได้ลงในนี้นะคะ ว่าปกติจะทำ3รัฐวีลงให้อยู่นะ แต่ปกติลงแต่ในกลุ่มนะทุกคน นะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใครตามก็ได้ตังค์อยู่เด้อจ้ะแม่นบ่ นะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนูลงคลิปไม่หมดค่ะ เพราะว่า <laughs> หนูลงคลิปไม่หมดนั่นเอง เดี๋ยวลืม เอาสีนี้เขียนไปอ่ะนี่ก็ได้ เน้นนะ มี15ก็ต้องมี75นะคะทุกคน นี่มี2กับ6นะคะติด29ไว้หน่อยนะคะทุกคน เด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ดาวเอ้ยรอบคืนนี้ดาวได้อะไรเดี๋ยวดูดาวให้แป๊บนึงนะทุกคน ดาวได้อะไรเดี๋ยวต้องมาคำนวณก่อนนะคะโอ้ยตกใจ ถ้าจะเบิ้ลนะถ้าไม่เบิ้ลก็คือไม่เบิ้ลนะทุกคน นี่ วันนี้เด่น เด่นเป็นพิเศษ นะครับผมนี่คือเน้นเอ้ยเด่นนะทุกคนเด่นเด่นประจำวันนะ เป็นอะไรอ่ะ แน่นอนก็ต้อง16ในตัวของเขาอยู่แล้วนะฮะ16แล้วอะไรอ่ะ นี่วันนี้17กับ2กับ17เอ้ย10กับ70 10กับ70เขาแยกกันนะทุกคน อันนี้ก็อยากแยกได้แต่ว่าเข้าไปด้วยกันนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะทุกคน ประมาณนี้นะหาปากกาหา มาบรรทัดแบบอนาถามากโทษ ใครใจดีบริจาคไม้บรรทัดให้หนูหน่อยได้ นะคะนี่คือเน้นนะจ๊ะ นี่นะ ถ้าจะไปแค่1กับ6นะ10 14 17 62 65 69 10 14 17 62 65 69นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบแบบไหนแบบนั้น ถ้าเด่น468 468ก็คือมันเด่นประจำวันพฤหัสอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเคยตามแนวทางก็จะรู้ว่าเราให้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเด่น3ตัวนะคะสำหรับวันพฤหัสนะคะ วันเดียว นะคะ เพราะว่าเขามาแบบนี้เองนะคะ ทุกคนแต่เราใส่ให้ไว้เฉยๆนะคะ ทุกคนก็ไปตามสูตรได้ค่ะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ